จะได้แยก
อันนี้ก็ของน้องเหมือนกัน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ของแฟนคลับ
เข้ามา
ให้พ่อไปกินบนรถ เอาทุเรียนให้พ่อไปกินบนรถจ้ะพี่ป้าไปไหนต่อคะ
2 3
หมูยอไว้ที่
ขอบคุณมากครับ
ต่อมาเป็นทางด้านของหมูยอวัดไทยค่ะ
ดูของกินของฝากของน้องนะคะ
ใส่แป้งนะคะ
ของฝากจะเต็มรถแล้วค่ะ
หมูพริกสดค่ะ หมูยอ ใช่ค่ะมีหนังหมูด้วยนะคะแล้วก็มีทางด้านของพริกไทยดำถ้าตัวพริกไทยดำเนี่ยมันจะออกแบบเผ็ดๆปลายๆค่ะพี่ ว้าวนี่ราดน้ำจิ้มสามรสให้เลยนะคะ ใช่ค่ะหมูยอค่ะไม่ใส่แป้ง สามารถเก็บไว้ในช่องฟรีซได้ถึง2 เดือนเลยนะคะแล้วเอาออกมาทานด้านในก็ยังไม่กรอบนะคะ ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
ครับพร้อมครับ2 3ไลฟ์หน่อยรูปหนึ่งครับผมพร้อมครับ1 2 3
ต่อมาด้านนี้จะเป็นทางด้านของร้านเฮียนัทนะคะปั่นละมุนนะซึ่งตรงนี้ค่ะเราใช้ทางด้านของผลไม้นะคะน้ำส้มแท้เลยคั้นสดๆเลยค่ะนะกลัวเขาจะไม่เชื่อนี่นะเปลือกก็คั้นสดเลยนะ
ชิมอีกแล้วค่ะ กินตลอดค่ะ
เลยค่ะก็คือบีบใส่ปึ๊บนะคะใส่เหยือกก็เทให้ลูกค้าได้เลย เฮียแล้วของเฮียค่ะ ส้มสดเลยเนาะ ก็ แล้วแต่ช่วงกระบะไหน ส้มหวานมากส้มเปรี้ยวมาก
ครับหนึ่งครับ2 3
ขอบคุณค่ะร้านเฮียนัทนะคะปั่นละมุนนะจะอยู่ฝั่งทางด้านของวิกตอเรียซีเห็นไหมคะใครอยากทานทางด้านของผลไม้สดได้เลยมีทางด้านของ
อ้วนบันนี่เหรอจ้ะ ชิมทุกร้าน
นะคะเสาชิงช้านะคะนี่เลยนะคะเรามีทางด้านของเกี๊ยวนะคะ ร้านนี้จะเป็นในส่วนของเมนูเกี๊ยวนะคะ เป็นทางด้านของเกี๊ยวหมูนะคะปั้นจิ๋วนะคะแล้วก็ นึ่งกันแบบร้อนๆพร้อมเสิร์ฟ ค่ะ น้องน้องลองชิมดู อันนี้ใส่เป็นจิ๊กโฉวให้ใช่ไหมคะ จิ๊กโฉวมันจะออกเปรี้ยวๆนะคะเปรี้ยวๆหวาน เป็นไงบ้างคะ
เสียใจถึง
อ่า
อร่อยมาก
ค่ะอร่อยอร่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เด็กๆถ่ายรูปเด็กๆยิ้มแล้ว
ขอบคุณค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นทางด้านของร้านหม้อแม่จูนนะคะร้านนี้เป็นทางด้านของเมนูแกงเนื้อแกงไก่นะคะแกงปลากายแล้วก็แกงซี่โครงหมูขุนนะคะนี่ร้านดัง ค่ะ พ่อเปิ้ลกับแม่จูน มีเนื้อออสเตรเลียนะคะด้านของซี่โครงหมูขุนนะคะแต่ตัวซี่โครงเนี่ยคือแบบ นุ่ม ซี่โครงไม่ใช่ซี่โครงคือแบบอ่อนๆทานได้เลยแล้วก็จะมีทางด้านของตัวแกงไก่นะคะแกงไก่รวนจะมีเครื่องในด้วยแล้วก็จะมีทางด้านของแกงแดงปลากายอันนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ
ที่ผมชอบกินเนื้อนะครับผมก็เคยทานครับเนื้อยืดๆนะครับผมก็จะเรียกว่าซี่โครงหมู
โอเค
แล้ววิธีที่เราจะต้องไปทำต่อคือลักษณะไหนเราต้องไป อ๋อต้อง
ค่ะ
ปกติอยู่ได้นานไหมครับ
มีกรณีหนึ่งจะต้ม
งานอร่อยดีที่เซ็นทรัลอุดรค่ะ
เดือดๆแล้วก็เอาถุงลงไปให้มัน ละลายก่อนเพราะถ้าเกิดใส่ไปแบบแข็งๆอย่างเงี้ยใส่ไปในหม้อปุ๊บพอเปิดน้ำก็จะระเหยหมด
งานที่เซ็นทรัลอุดรนะคะ มาเที่ยวได้นะคะ
ใช่อันนี้มาถึงนี่แล้วอ่ะ
ขออัดคลิปให้พ่อเปิ้ลแม่จูนนิดนึงว่าได้รับหม้อแม่จูนแล้วนะคะแป๊บนึงนะคะตาม
ถ่ายรูปหน่อยนะ
อ้วน อ้วน จริง เหรออยู่ไหนร้านไหน
ต่อมาร้านสดโคตรค่ะร้านนี้มีแบบปลาร้ากับไม่ปลาร้าพ่อ เอาแบบไหน <laughs> เอาปลาร้าให้พ่อเลยแซ่บๆเพราะว่า
พ่อกินปลาร้า
<laughs> นี่ยำสดโคตรนะคะยำมะม่วง
ยำสดๆเลย
โอ้โหเห็นสีแล้วเนอะแม่เนาะ ถือให้ โอ้โหดูดิ
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล น้ำลายตอนนี้น้ำลายแตกแล้วเนี่ย
เป็นจังไหนคะพ่อ
เป็นจังไดคะ
คือ ความเผ็ดเขาตั้งได้ใช่ไหม
ใจค่ะพ่อเพิ่มความเผ็ดความอย่างไรเลย
เจอระบอดตรงนี้พอดีแล้ว ใส่ก็ต้องไล่ก็ได้
น้ำลายแตก น้ำลายแตก
อืม
ปลาร้าต้มสด ต้มสุกต้มเองทำเอง
แล้วการเลือกมะม่วงเราต้องเลือกประมาณไหนมันถึงจะได้
แก้วขมิ้นเนื้อมันจะออกเปรี้ยวๆนะ
แต่เปรี้ยวตัวไม่ได้ว่าเปรี้ยวจี๊ดนะ
อันนี้ออกเปรี้ยวออกหวานค่ะอมเปรี้ยวอมหวาน
เพราะว่าปกติถ้ากินเปรี้ยวจี๊ดแล้วก็จะ ได้
ดูด้านหน้าเหรอคะ
แต่นี่คือมันสามารถทานได้
ขอบคุณค่ะ
สองสาม ครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
ต่อมาด้านนี้นะคะจะเป็นทางด้านของร้านนายสตรอเบอรี่นะคะเมนูสตรอเบอรี่ถังหูลู่ช็อกโกแลตฟองดูนะคะด้านนี้เลยสตรอเบอรี่
เอาเลยลูกเดี๋ยวพี่เขาให้
ชอบอันไหนอ่ะถ่ายรูปก่อนค่ะพ่อจ๋า
ถือหน่อยค่ะถือหนึ่งไม้สองไม้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่จะใส่นี่เลย เอาใส่เอารวมก็ได้จะได้กินทั้งสตรอเบอรี่ทั้ง
ต่อมาด้านนี้นะคะจะเป็นทางด้านของเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะจากร้านตะเกียบทองร้านดังจากจังหวัดภูเก็ตค่ะคุณพ่อเดี๋ยวตอนนี้น้องจะทำเป็นทางด้านของเป็ดปักกิ่งให้ชิมด้วยนะคะ
กินอย่างเดียวจ้างานนี่ มางานอาหารอร่อยดีเซ็นทรัลอุดรนะคะ
เป็ดปักกิ่งร้านดังจากภูเก็ตนะคะ
ก็สิกินได้ซิมอย่างซิมอย่างเดียวเลย
ซึ่งเป็ดของที่นี่นะคะจะ ฉ่ำหนังกรอบเนื้อฉ่ำไม่เหม็นสาบค่ะ เขาจะมีซอสนะคะ ราดลงไป ลองดูนะคะ
เอาน้ำไหมเอาใส่ไหมกินหน่อยไหม
นี่จะเป็นทางด้านของเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะจากจังหวัดภูเก็ตเจ้าดังโอทาวเลย ค่ะขายดีมาก หาทานยากนะคะและยิ่งอร่อยแบบนี้ด้วยนะคะตัวที่ขายดีจะเป็นทางด้านของแรปเป็ดปักกิ่งอันนี้คือคำใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ แต่วันนี้ที่ทำให้คุณพ่อและน้องหมูหยองชิมจะเป็นทางด้านของเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะพี่อาร์ตถ่ายรูปเลยค่ะ
มีน้ำเปล่า น้ำเปล่า
ขอบคุณค่ะ ลองชิมดูแล้วบอกเราด้วยว่ารสชาติเป็นยังไง
น้องเต้าน่ารักค่ะหล่อ
ส่วนด้านนี้นะคะจะเป็นทางด้านของเฮียหงีกระเพาะปลาเยาวราชนะคะ
หล่อน่ารักหุ่นดี
ค่ะกระเพาะปลาเยาวราชนะคะร้านเฮียหงีมีทางด้านของกระเพาะปลามีทางด้านของ
friendly ค่ะ
หูฉลามนะคะแล้วก็ปอเปี๊ยะสดด้วยลูกค้าท่านไหนที่อยากทานปอเปี๊ยะสดนะคะ ปีที่แล้วมาปีนี้ก็ยังมานะคะชุดละ60 บาท แต่ปีนี้จะอยู่ตรงฝั่งของบิ๊กฟอบค่ะแล้วก็ร้านนี้ค่ะจะเป็นร้านรัชนกหมูแผ่นทอดกรอบจากจังหวัด กาญจนบุรีนะคะคุณพ่อลองชิมดูนะคะหมูแผ่นทอดกรอบอร่อยมาก
เริ่มได้พอแล้ว
เริ่มได้แล้วเหรอ
เริ่มได้แล้ว
แผ่นใหญ่เลยค่ะ
แต่ว่า ร้านสะดวกซื้อไม่ได้
กรอบๆแผ่นกรอบๆ
พ่อเอาสักถุง
น้องบอกเอาอีกแล้วเอาสักถุงให้เขา น้องซื้อเก่งมากเลยค่ะ ซื้อเก่งมาก
ไว้พ่อ กินตอนขับรถ
พ่อแล้วขับรถ1 ชั่วโมงหมดไหมเนี่ยพ่อถุงจริงเนี่ย
หมด
หมดเนาะ หมดนะเนี่ยพ่อขนาดซื้อถุงใหญ่นะ
โอ้ย ขอบคุณมากนะครับ
หน้าตาดีคนดีนะ
อ่ะพี่อีทผ่านร้านหนูไปได้ไงเนี่ย
อ๋อพอดีไม่อยู่บ้าน
พี่เขาพาเดินอีกนั่งตามพี่เขา
พอดีไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะตอนนี้
ครับขอบคุณมากนะครับ
อ๋อนี่200ท่านหาร67
ต่อไปค่ะพี่ว่างค่ะ โอเค นะคะเดี๋ยวตามพี่ว่างไปนะคะ ด้านนี้จะเป็นทางด้านของร้าน แกงใต้กันบ้างนะคะซึ่งร้านนี้มาจากจังหวัดชุมพรชื่อว่าร้าน109แกงใต้นะคะ นี่เลยคุณพ่อจะทานเผ็ดเก่งไหมคะแกงใต้นะ ปลาดุกค่ะ เนื้อใหญ่ๆอ๋อนี่แกงเนื้ออันนี้แกงเนื้อแกงเนื้อสตอ แกงคั่วปลาดุกแกงเนื้อสตอแกงหอยขมนะคะใบชะพลูนะแม่เนาะ มีหมูฮ้องหมูฮ้องก็คล้ายๆกับทางด้านของพะโล้นะคะแล้วก็จะมีทางด้านของปูม้าน้ำยาปูนะคะอันนั้นแกงเหลืองนะคะคนภาคกลางเรียกแกงเหลืองคนใต้เรียกแกงส้มนะแล้วก็มีไตปลานะนะคะแกงคั่วกระดูกหมู แกงคั่วสตอก็มีนะคะพ่อเป็นอะไรนะอันนี้นะ ปลาดุกแม่ วันนี้หนูก็จัดไปเหมือนกันค่ะช่วงเช้า ตื่นเช้ามาก็คือนี่แหละมาฝากท้องกับร้านข้าวในงานนะคะ
ห้างเซ็นทรัลอุดรค่ะ
นี่พ่อกลับไหนคะเนี่ยกลับเอง
เซ็นทรัลอุดรงานอร่อยดีนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมาลงคลิปน้องร้องเพลงที่เซ็นทรัลอุดรให้ดูนะคะ
โอ้เนื้อมันใหญ่เลยแม่มันไม่ลงอะเห็นไหมน่ะ
อันนี้น้องน่าจะอยากกินเองเนาะ เพราะว่าน้องแวะ พ่อเอไปโน่นแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้น้องน่าจะชอบ กินอีกแล้วค่ะ
มาเดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ คุณพ่อคะ น้องเพิ่งเดินมาถึงเอาอะไรมา เอาอะไรมา เต้าหู้ครับ เต้าหู้แล้วต้องกลับไปถ่ายรูปไหมอ่ะ ถ่ายแล้วเนาะ เต้าหู้ญี่ปุ่นทอดในงานเรามีนะคะลูกค้าเชิญได้เลยนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นทางด้านของร้านเส้นรออยู่นะคะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ผู้อยู่ตรงกลางก็ได้อ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ1 2 3 ต่อมาจะเป็นทางด้านของร้าน บวยเล็กนะคะเก่าลัดนะร้านนี้จะเป็นเกาลัดญี่ปุ่นนะคะเกาลัดญี่ปุ่นเนี่ยจะแตกต่างจากเกาลัดจีนคือมันจะมีความหอมหวานแล้วก็มันนั่นเองค่ะ
น้องเต้าหยองนะคะระเบียบวาทศิลป์แล้วก็พ่อเอ๊ะนะคะระเบียบวาทศิลป์ ที่งานเซ็นทรัลอุดรนะคะงานอร่อยดี งานถนนอาหาร
เกาลัดญี่ปุ่นนะคะ
น้องก็สิมาเยี่ยมชมบูธ หล่อมากค่ะ
เกาลัดจีน
กินทุกร้านจ้ะตอนนี้
คือถ้าเกิดแกะง่ายเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราคั่วสุกดีแล้วถ้าเกิดว่าแกะไม่ได้คือยังคั่วไม่ดีพอ
มื้อแลงมีงานสิใส่ชุด เพชรหล่อๆได้บ่แม่ น้องกินทุกอย่างค่ะ
แต่เมื่อกี้มันเรียกผมกด
แวะทุกร้านซิมซุหม่องเด้อค่ะตอนนี้
นี่เราต้องเข็นไง ไม่เยอะว่าต่อเข็นเยอะว่าต่อ
ขอบคุณค่ะหนึ่ง สอง สาม
ของกินเต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะ หล่อน่ารัก
อันนี้ขนมบ้าบิ่นนะคะจากทางด้านของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
กินเก่งค่ะน้องกินเก่งมากค่ะแวะทุกร้านนะคะ
ร้านนี้อร่อยมากพ่อต้องชอบอย่างแน่นอนขนมหวานอีกแล้ว
ของหวานของคาว
อร่อยมากลูกค้า บ้าบิ่นร้านนี้อร่อยจริงอยู่ตรงฝั่งทางด้านของร้าน
ใช่ค่ะมีแต่ของชอบอันนี้ก็มีของฝากของแม่แม่ FC หมอลำด้วยนะคะ
จิโอนาโน่ นะคะเป็นร้านเสื้อผ้านะคะหรือว่าฝั่ง
น่าจะอีก
ซาบีน่านะคะจะมีร้านขนมบ้าบิ่นนะคะร้านนี้มาจากเชียงใหม่เลยนะลูกค้าขา
หนึ่งคันรถนะคะ แวะทุกร้านรอป่ะคะนี่
เป็นมะพร้าวน้ำหอมแบบ
รอแบบ
นุ่มๆนะคะไม่ว่าจะทานตอนร้อนหรือว่าทานตอนเย็นก็ยังอร่อยอยู่ส่วนทางด้านของสุรินทร์ค่ะเมืองช้างนะคะกับไข่ย่าง
นั่งแล้วค่ะ
นะคะสุรินทร์นะคะไข่ย่างจากร้านชัยยันค่ะนั่งได้เลยค่ะคุณพ่อนั่งได้เลยค่ะน้อง หมูหยองนะคะนั่งได้เลย มีความสุขอยู่6ระดับค่ะชอบแบบไหนคะยางมะตูม ไข่ตานีไข่วุ้นไข่ลวกบอกได้เลยนะ รับโปรตีนกันก่อนได้เลยนะคะ2 ลูกต่อวัน นี่เลย ใส่ซอสใส่พริกไทยนะคะ อันนี้เป็นจิ้งโถนะคะมีฝาเหลืองแล้วก็ฝาเขียว
แล้วตอนนี้เขามีเมนูใหม่ค่ะต้องให้พ่อชิม
เมนูใหม่จะเป็นทางด้านของยำไข่เยี่ยวม้า
พ่อเอากลับไปชิมที่บ้านนะคะเอา present ชิม
ยำไข่เยี่ยวม้าเป็นเมนูใหม่
เป็นดีพอ ทางนี้
โอ้โห
กินอย่างเดียวค่ะ
ยำไข่เยี่ยวม้ากับยำไข่ย่างนะคะ นี่เขาทำมาให้แล้วพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน ก็จะใส่ทั้งพริกใส่ทั้งทางด้านของน้ำยำนะคะผักนะคะ ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
หล่อไม่แพ้กันจ้า
เป็นไงบ้างคะข้าวเหรอ
ฮัลโหล
ทานง่ายไหมทานง่ายเนาะ
ฮัลโหลค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่อาร์ตถ่ายรูปนะ
ของฝากอีกแล้วจ้ะ
มีใครทำที่ไหน นี่ไปวัดธาตุ แม่ แม่ แม่เขาหรือว่าทางหลายมือตัวเขาวันที่เลย มีมือหนึ่งอยู่ของเขามีมือหนึ่งครับ
นี่ทานง่ายๆเมนูไข่นะคะไข่ย่างก็จะมีทั้งทางด้านของไข่มะตูมนะคะไข่ตานีนะคะลูกค้า อันนี้จะ ขายดีมาก
กระทะ เก่าข้างตลอด
ค่ะโอเคนะคะเดี๋ยวมาด้านหลัง
พ่อแม่แม่ FC ติดตามคลิปที่ Facebook บ้านฟ้าติ่งเกาหลี FC หมอลำได้นะคะ จะมีภาพบรรยากาศงานร้องเพลงด้วยนะคะ
ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะ
มีคลิปด้วยนะคะที่บ้านฟ้าติ่งเกาหลี FC หมอลำนะคะ
ร้านนี้เป็นร้ ลูกชิ้นปลาเยาวราชนะคะชั่งขีดค่ะขีดละ40 บาทนะคะลองชิมดู น้ำจิ้มรสเด็ด
ชิม อีกแล้วจ้ะกินอีกแล้ว <laughs> น้องกินเก่งมาก
ต่อมาค่ะจะเป็นทางด้านของเกี๊ยวซ่านะคะเกี๊ยวซ่าทอดกรอบ
กินเก่ง <laughs> กินเก่งแต่ก็เริ่มแน่นแล้ว
เป็นเกี๊ยวหมูค่ะ เชิญได้เลย
สังเกตจาก
ค่ะ
การเกาะเสา
เกี๊ยวซ่านะคะ
แล้วเริ่ม น้องเริ่มอิ่ม
ทอดน้ำเอ๊ะทอดน้ำคือทอดยังไง แล้วทอดแล้วยังไงถ้าทอดน้ำแล้วมันจะไม่เหมือนมันจะไม่ใช่เกี๊ยวต้ม มันจะนุ่มกว่าแต่ข้างล่างมันจะด่าง อ๋อ โอเค
คะ
แต่ข้างล่างมันด่างข้างบนมันนุ่ม
ให้น้องก่อนแล้วค่อยฝากจะให้น้องใช่ไหมคะอ๋อให้แล้วให้น้องใช่ไหมคะ
นี่คือทอดโอ้ คือยังไงอะมันร้อน
อ๋อของน้องให้น้องเลยค่ะ
ร้อน โอเคพี่อาร์ตเดี๋ยวถ่ายรูปค่ะข้างล่างไปไหนต่อจ๊ะ
ให้น้องเลยค่ะ ได้ของฝากอีกแล้วจ้าแม่
พี่ร้านค้าคะเดี๋ยววันนี้นะคะน้องเดินได้ไม่ครบทุกร้านนะคะเนื่องจากว่า
ใช่ค่ะน้องกินทุกอย่างเลย friendly จ้ะ friendly ไหล
น้อง
น่ารัก
ต้องไปต่อและเดี๋ยววันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะคะจะให้น้องดาราท่านต่อไปนะคะเดินเข้าไปที่ร้านพี่ๆต่อนะคะส่วนวันนี้นะคะจบร้านสุดท้ายที่ร้านเกี๊ยวซ่าข้างค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญน้องขึ้นบนเวทีอีกสักรอบนะคะถ่ายรูปกับทางด้านของรถช้อปปิ้งกันก่อนนะคะ
ไปแล้วค่ะไปเวทีหลัก
และเดี๋ยวเราจะ ถามความรู้สึกที่มาร่วมงานนะคะรวมถึงทางด้านของ ฝากผลงานด้วยนะคะเชิญเลยค่ะทางด้านของ น้องเต้าหยองนะคะหรือว่าหมูหยองนั่นเองนะคะ เชิญได้เลยค่ะ พ่อเอ๊ะขึ้นเวทีด้วยไหม พ่อเอ๊ะขึ้นเวทีด้วยไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาเดินภายในงานของเราของในงาน
คือวันนี้อาจจะเดินไม่ครบนะครับแต่ทุกร้านที่แวะคืออร่อยมาก
ค่ะเดินไม่ครบ อร่อยทุกร้านเลย
เพราะว่าพี่ต้องคัดมาให้กับ
ใช่
ทุกคนที่เดินแวะ
ค่ะเราคัดมาแล้ว
ได้กินหมดแล้ว ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะคะการันตีได้ว่าอร่อยคราวนี้เนี่ยจะถูกปากลูกค้าของเราชาวอุดรหรือไม่ลูกค้าลองชิมได้แต่ละร้านเรามีให้ชิมได้เลยการันตีอีกหนึ่งต่อจากทางด้านของเต้าหยองคือ
อร่อย อร่อยครับ
เดี๋ยวขอพูดอร่อยแบบภาษาใต้หน่อยอ
อร่อย
ร่อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวฝากช่องทางการติดตามนะคะสำหรับทางด้านของผลงานน้องหน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับหนังที่จะเข้านี้นะครับผมไอ้เต้าเอวหวานนะครับผมที่
คุณพ่อเชิญ
พี่นนท์เป็นผู้พี่พุทธเป็นผู้กำกับนะครับก็จะเข้าฉายโรงเร็วๆนี้นะครับผมกับหนังภาพยนตร์ไอ้เต้าเอวหวานนะครับแล้วก็ฝาก
ค่ะ ค่ะ
ติดตามเพจระเบียบวาทะศิลป์ด้วยนะครับใครที่มาเดินในงานอาจจะไม่รู้จักนะครับผมแล้ว
ค่ะ คือยังไงไม่รู้จักระเบียบยังไม่เป็นไปไม่ได้ค่ะคนที่นี่รู้จัก
เมื่อกี้ผมเลยขอโทษครับ
อ๋อ
กินเยอะไปหน่อย
น่ารักน้องกินเยอะแฟนคลับบอกว่ากินเก่งมากเลยนะคะ
ครับทุกคนอาจจะไม่รู้จักที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ได้ยินเสียงนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามเพจระเบียบวาทะศิลป์ไว้นะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
วันไหนที่เล่นอยู่ใกล้ๆอุดรนะครับผมคือเราจะมีคิวงาน
จ้ะ โชว์
ทุกๆปีครับผมแล้วก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะครับหรือว่าใครที่อยากลองไป ดูหน้าเวทีหรือว่าอยากไปเต้นอยากไปอะไรคือ
จ้ะ
ลองเปิดใจให้กับหมอลำหน่อยนะครับผม
ค่ะค่ะ
รับรองได้เลยครับว่าสนุกแน่นอน
ค่ะ
อิ่มเกิน
แล้วคุณพ่อล่ะคะเป็นไงบ้าง
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอาหารอร่อยอร่อยอร่อยเฟสนะครับ
วันนี้ ค่ะ ใช่ค่ะ
งานดีๆนะครับที่จัดขึ้นนะครับนำของดีมาฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุดรและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงนะครับที่มาเดินช็อปมาเดินซื้อกันใน
ค่ะ
ขอบคุณหัวใจส้มนะคะ
วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ชิมยังไม่ได้ซื้อนะครับ ผมบอกครับ
พ่อ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอยากได้ภาษาอีสานนะ
สำหรับพี่น้องชาวอุดรหรือพี่น้องชาวอีสานนะครับไม่พอมันดังคอยเนาะ สำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่มาเดินช็อปกันอยู่ในห้างเซ็นทรัลของเฮานะครับวันนี้งานอร่อยเฟสนะครับเพิ่นจัดขึ้นมาเพื่อนำของดีๆ ทุกภาคมาฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดที่ยังไม่ได้ชิมหรือพอได้ซื้อลองไปชิมไปซื้อเบิ่งก่อนเลยพี่น้องเด้อรับรองว่าถึงปากพี่น้องชาวอีสานเฮาแน่นอนแม้แต่พออีกเป็นคนอีสานเนาะก็บ่คิดว่า
หล่อมากค่ะ
ทางใต้ประเทศอาหารแซ่บเพราะว่าทางเหนือประเทศอาหารแซ่บแต่พอมาซิมมายางซิมเบิ่งเบิดทุกร้านแล้วกับบ้านเบิดทุกร้านบอกว่าบางร้านกับบ้านในซิมแต่คิดว่างานนี้สรรหาได้ของดีๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องชาวอุดรและพี่น้องชาว จังหวัดใกล้เคียงที่มาเดินมาช็อปกันในวันนี้นะครับจังไดก็ฝากพี่น้องเด้อวันที่4ถึงวันที่10เด้อพี่น้องเด้อวันนี้พี่น้องยังบ่ซื้อกับพ่อเป็นหยังพี่น้องกลับมาเรื่อยๆนะครับปากก็ปากซื้อเพื่อนี้เท่าน้อยไปซิมเมืองก่อนอันแซ่บถึงใจแล้วก็ติดใจแล้วก็จังบอกพี่บอกน้องมาเหมาก็ได้นะครับผม
จ้า โอเคขอบคุณนะคะคุณพ่อแล้วก็น้องนะคะหมูหยองได้เดี๋ยวให้คุณพ่อกับน้องถ่ายรูปกับรถช้อปปิ้งหน่อยนะคะมองที่กล้องของพี่อาร์ตได้เลยค่ะ ทำท่าเท่ๆได้เลยนะ
พร้อมครับหนึ่งสอง
เท่เท่เท่แล้วนะพ่อนะ พ่อบอกเผ็ด
รูปหนึ่งนะครับสักครู่นะครับพร้อมครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณของฝากจากทุกๆร้านนะครับขอให้ทุกๆร้านเฮงๆปังๆทุกร้านนะครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวส่งน้องกับคุณพ่อไปทำงานกันต่อนะคะขอบคุณด้วยนะแล้วก็ขอบคุณทางด้านของพี่ๆแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวสำหรับช่วงต่อไปนะคะเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะเดี๋ยวเรากลับมากันอีกหนึ่งรอบนะคะกับช่วงMC นะคะพาชิมกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะ
มันหนึ่งที่ทางเข้าที่เดิมจะมาไก่น้อง เดี๋ยวให้น้องอยู่บนเวทีก็ได้ ให้น้องอยู่บนเวที
รอระยะประชิดเลย
ไม่ได้เอาไมค์มาเลย
น้องภูมิเบาก่อนลูก ได้ไหมคะ แล้วเดี๋ยวไปที่แกงหม้อแม่ตือนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วลูก
ได้ ขอบคุณมาก
ไปแจ้งชื่อเพจนะคะเมื่อกี้ป้าบอกมาแล้ว
ได้ถ่ายได้เลยไหมครับ
ถ่ายได้เลยเก็บได้เลยเก็บได้เลยโอเคค่ะ
ยอมมาถ่ายรูป
เรียบร้อยแล้วเหรอได้ค่ะเรียบร้อยแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวนี้เนี่ย ผมขออนุญาตเช็ดนิดนึงก่อน
โชคดียังมาทันนะเนี่ย
ไปแล้วจะรอกลับแล้วค่ะ ดูรถของกินนะคะ หล่อมากค่ะตัวเล็กหุ่นดีนะคะเฟรนลี่ยิ้มเก่งน้องหล่อน้องน่ารักนะคะ เป็นหมอลำที่หล่อ ไปแล้วค่ะรถของกินกลับบ้านแล้ว แล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ คิวต่อไปจะเป็นคิวของFC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เจอกันวันที่ 12 นะคะFC ผู้ใหญ่บ้านบิ๊ก ไปบอสบิ๊กรอติดตามที่ ช่องนี้แล้วก็เป็นบ้านฟ้านะคะ ติ่งเกาหลี FC หมอลำนะคะพ่อพ่อแม่แม่คนไหนที่สนใจแบบ